โดนอีกคน ชาคริตเตือนภัยถูกมิจฉาชีพนำรูปไปใช้แอบอ้างเพื่อโฆษณา วอนอย่าหลงเชื่อ เป็นเรื่องที่คนในวงการบันเทิงมักเจอกันเป็นประจำสำหรับการถูกนำรูปไปแอบอ้างใช้ในการโฆษณาเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อค่ะ ล่าสุดหวยดันไปออกที่พระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม หลังจากถูกแก๊งมิจฉาชีพแอบอ้างนำรูปภาพของตนไปใช้เพื่อการโฆษณา พร้อมแจ้งเตือนภัยว่าอย่าหลงเชื่อ โดยหนุ่มชาคริตได้โพสต์แจ้งเตือนภัยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ประกาศเตือนภัย มีมิจฉาชีพแอบอ้างใช้รูปในการโฆษณา เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อ ภาพโฆษณาดังกล่าวเป็นการแอบอ้าง ซึ่งผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับโฆษณาธุรกิจดังกล่าว โปรดระวัง อย่าหลงเชื่อครับ ขอบคุณข่าวเตือนภัยจากคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะครับ งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้หนุ่มชาคริตฟ้องมิจฉาชีพพวกนี้ให้หนักไปเลย